สวัสดีค่ะทุกคน นี่ขนุนที่เราเก็บมานะ แกงขนุนอ่อน ใส่กระดูกหมู น่ากินไหม อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย น่ากินมากเลย มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคน ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ แกงขนุนอ่อน น่าทานไหมคะ อร่อยมากเลย อร่อยมาก ทำเพิ่งจะเสร็จไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอนเลยวันนี้ เตรียมตัวไปทำงานต่ออีกแล้ว แกงขนุนอ่อน